เจอใครอ่ะ
เจอพวกครูดนเลยอะ <laughs> เนี่ย
พวกไหนอ่ะ พอกระจงเหรอ
อ่า เอทีอะเอทีอะ
อ๋อ สวยงาม
เอทีเก่าตรงนั้นอะ
ไว
โอ้ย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 
อุ้ย อุ้ย
ลูกเกด
ยังฟังว่าเหนื่อย อืม อืม เดินไว
เอ้ย เอ้ย
เออเก่ง เก่งมาก
เออ เยี่ยมเยี่ยม
โอ้ย มือเย็นเจี๊ยบเลย เก่งแล้วเก่งแล้ว จ่ายมันไปช่วยแล้ว
เฮ้ย
ไม่ได้รู้สึกดีไง
หน้าเดาะแล้วยิงเลย
ดูซะก่อนหุ่นพี่ต่ายกินขาด มาวินแม่งก็ปล่อยโค้ดไปเลย
โอ้ยเสียว
เออเก่งมากลูก
เฮ้ยนึกว่าโดนแล้ว
สันเก่งสัน
คู่คู่ต่อไปนี้นะครับคุณปลูกรถเกี่ยวกับน้องเจมี่นะครับคุณปลูกรถเกี่ยวกับน้องเจมี่ครับ ต่อจากคู่นี้นะครับ ไก่ไก่หางนานะครับพักแค่คู่เดียวนะครับไก่ไก่หางนานะครับ
เรามีเยอะแค่คนเดียว ทำไมลูกไม่เดือดร้อน
จะเจอกับสวรรค์ชัดทัดบอลซี่นะครับ คู่ต่อไปนะครับ คู่ต่อไป คุณปลูกรถเกี่ยวกับน้องเจมี่ครับ จะลงแล้วนะครับ
ตามันไม่ได้
โอ้ยเรารับอย่างเดียวเลย
เลยอะ อยากมาแต่ว่าอยากรู้ว่าตอนนี้กี่โมง ปิดหน้าตั้งมาเลยเนี่ย
เราก็งงเขาไม่ประกาศเรางงนึกได้บอกเอ้ารีบโทรบอกเลยน่ะ
เออไม่ว่าอะไรหรอก แล้วเราเพิ่งเสร็จลูกด้วยไง
เออ
เราเลยไม่กล้าจะนัดเวลาใครดีว่าลูกมาไว ดีว่าเรามาทัน
มันใกล้อะหนามไม่ไกล
อ้ายน้ำหกน้ำหก
เฮ้ย เอ้ย บอลมันมันขนาดนั้นเลยเหรอ บอลมันมันขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> เสียงกรี๊ดนี่มันมันอะไรขนาดนั้นเอ้ยฟิวไอ้ได้ลูก อืม เอ้ย สี่ห้านาทีผ่านไป ศูนย์ศูนย์นะคะ
อยากกินไก่ย่าง เออเหมือนได้กลิ่นนะ
ตรงนู้นมีโครงไก่ไม้ละสิบอ่ะ
ไห อะ อ๋ออยู่ตรงนู้นเหรอไปหรอก
ตรงนี้ก็มีมั่งกลิ่นมาเนี่ย
หลังว่า
กลิ่นกลิ่นมันอยู่ข้างหลังเนี่ย
เหมือนได้กลิ่นไง หิวอ่ะหิว
ตรงนั้นมีข้าวไข่เจียวอร่อย
ชอบกิน เหรอ
แต่น้ำเงินที่เจ๊นั่ง
เดี๋ยวกลับไปต้มข้าวต้มให้สามีกิน สามีไม่สบาย
อ้าวเมื่อวานไปดูบอลป่วยเลย
มันไปกินแมงทอดไง
แพ้เหรอเอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยหัวใคร
กินแมลงทอดผื่นขึ้นเต็มเลยอะ แล้วก็ท้องเสียตอนนี้
อ้าวเวรกรรม พูดถึงข้าวต้มอยากทำข้าวต้มไม่มีเวลาตื่นสายทุกวัน
จะทำข้าวต้ม
สองคู่ต่อจาก
ต้มกุ้ยไง
ข้าวต้มหมู
ต้ม
หมูรวน
สวนมีตังกับ
กุ้ย
แห้ง
แอนฟิลนะครับสนามสองนะครับบัวดันครับ บัวดันพบกับท็อปสกอร์ขับนะครับ
ๆเราเคยทำคล้ายๆพอนะแต่เราทำง่ายๆเราเคยทำไง
ทีมบัวดันพบกับท็อปสกอร์ขับนะครับ ที่สนามสองนะครับ
เขาใส่อะไรอ่ะ
ต่อจากคู่ของสวนมีตังกับแอนฟิลสปอร์ตนะครับ
เสียวเสียว
นี่เจ๊เคยทำทีได้อย่างนั้น ไอ้นั่นไอ้นั่นมันอะไร
เฮ้ยปลุกเลยลุย
ฮะ
ลุยฟิลโอ้ย เกือบแล้วว่ากลับตัวยิงแล้วโอ้ย
โด่งชอบกินเจ๊ทำทีนึงเจ๊ไปดูคลิปมามันบอกว่าข้าวต้มโบราณ
สวยมากลูกอีกนิดเดียว เกือบไปแล้ว
ทีมสวนด้วยนะครับบางที่นะครับให้มาชำระค่าสนามแข่งขันด้วยนะครับ
โด่งโด่งบอกอร่อยพ่อ มาเป็นไม่ยอมกิน
ที่ ที่กองบริการนะครับ
ชอบกินข้าวต้มแบบนี้แต่ใส่หมูสับ
สวรรค์ด้วยนะครับบางที่นะครับเพราะท่านจะทำการแข่งขันคู่ต่อไปนะครับ ไม่ทราบว่าจะอยู่ตรงไหนนะครับทีมสวรรค์ด้วยนะครับบางที่นะครับ ให้มาชำระค่าสนามการแข่งขันด้วยนะครับ ที่กองบริการนะครับ
เออสวยไปแล้ว เอ้ยอาร์มไปแล้วดี เอ้ย ขึ้นแล้วดี เอ้ยอยู่ไหนวะ อาร์มไออาร์มไปเลย อาร์มแย่งขึ้นเออ
โด่งอยากมาดูแต่ว่าร่างกายไม่ไหว
ป่วยจะมาก็ยิ่งหนัก
เดียเออท้องไปนั่งส้วมชั่วโมงกว่า ก็เลยไม่มาบอกมันอยู่บ้านเนอะต้องเขาต้องมากินนะครับไปดูก่อน
เก็บแรงไว้ไปเชียร์สุโขทัยเถอะ
<laughs> สนุกสนานเมื่อวาน ไม่งั้นนั้นลอดลอดขาเข้าไปเนอะเมื่อวานน่ะ
เราได้เรา เรานั่งดีด้วยโอ้ยฟิล
ทำให้มัน
อืมกูเอ้ย กองเชียร์อยู่ตรงนี้เหรอ เนี่ยตอนแรกนั่งนู่นกินเหล้ากันเนี่ยย้ายมานั่งนี่
แม่พูดนั้นเหรอ
มาดูเชียร์กัน
เดี๋ยวไปซื้อหมูย่างซอยแปดให้มาวินกิน เค้กตั้งแต่วันเกิดเก็บไว้ให้มาวินกินวันเนี้ย ดีใจใหญ่เลยมีเค้กเหรอคะ เออเพื่อชอบไหม เธอเขากินแล้วนี่เธอเขาชอบแล้วนี่ ของตาสิไม่ชอบอ่ะ เห็นไหม
เฮ้ยเสียว
ลืม ไปไปไกลๆเดี๋ยวเราบุกปุ๊บเข้าเลย เวลาไว
สิบนาทีเองอะ
แล้ว
นั่นแหละเล่นได้แค่นั้นแหละ
แต่มันจะไม่ได้ทุกวันนะ
ไม่ไม่อาทิตย์หนึ่งได้กำไรสักสองสามพันก็ดีแล้วเงี้ย เราทุนน้อยอะไม่ได้ทุนเยอะ
อันนี้ยังไม่เก่งมันมันมันมีแทงแทงคอกับแทงพุทด้วยเนาะขึ้นแทงขึ้นแทงลงด้วยเนาะ
ได้ใช่แต่เจ๊แทงขึ้นอย่างเดียวเจ๊ไม่แทงลง เจ๊เล่นไม่มีโค้ดอะเจ๊เล่นของเจ๊ไปเรื่อย
ผมก็ไม่มีเนี่ยผมก็อยาก
เออ
มันแต่มันก็ต้องผ่านโบรกเกอร์อยู่ดีไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่เจ๊แทงเองซื้อเองนั่นเองเลยไม่ได้ผ่านใครเลย ไม่ต้องเสียค่าเปอร์เซ็นต์
อ๋อแล้วมันเป็นโฟเลตแล้วมั้งเจ๊
สตรีมมิ่ง
สตรีมมิ่งเหรอเข้าเข้าเว็บสตรีมมิ่งเลยเหรอ
เออเจ๊มี ไอ ดี มาตั้งแต่แอนฟิลเกิดอะสิบแปดปีแล้วอะ
แสดงว่าประสบการณ์มีแล้วเนี่ย
โอ้โดนตลอด <laughs> แต่เจ๊เล่นไม่ผ่านโบรกเกอร์เจ๊ก็จะดูว่าตัวนี้น่าจะขึ้นเจ๊ก็ซื้อไว้เฮ้ยเข้าแล้ว
เอ้ ย
เฮ้ยมาแล้ว
แต่ดูไม่รู้ว่าใครมง น้องน้องคนนี้มงเหรอ
เอ้ย นายบ่งใช่ไหม
นายหมก
แปดสามอะเออแต่เห็นว่าบอกเข้าอ่ะ
นายบ่ง เอ้ยสวยลูกสวย
สวยมาก ได้แล้วได้แต้มแล้ว
ฟิวเปิดฟิวเปิด
ตอนหม่งพอดีอ่ะ ได้งี้ดิวะ
เจ๊ชอบซื้อของเมืองไทยลิสซิ่งอ่ะ พอขึ้นเจ๊ก็ขายพอลงเจ๊ก็ไปซื้อไว้อีก
แล้วกองทุนเล่นไหม
พอมันขึ้น กองทุนเจ๊ไม่มีทุนน่ะ <laughs> ก็ไม่มีทุนนะมีทุนไม่กี่หมื่นเองอะ
นี่อ่ะมีแม่เลี้ยงอยู่แม่เล็กคนเลี้ยงเล็กเนี่ยกองทุนเนี่ยตายก็บอกซื้ออยู่ไอ้นี่
ไม่มีทุนน่ะ
ตายซื้อตายเหล้าตาย
บอกเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้เล่นแล้วบอกเมื่อก่อนเคย
เจ๊เล่นไม่ค่อยเก่งเจ๊จะเล่นเน้นเอาปันผลมั่งอะไรอย่างเงี้ยเจ๊เล่นไม่ได้ผ่านโบรกเกอร์ สมัยก่อนผ่านโบรกเกอร์แล้วเขาบอกปุ๊บเสียเราเสียความรู้สึก หลังจากนั้นก็ไม่เล่นเลย เล่นเอง ลูกอีกลูกอีกลูกอีกลูกขยันเข้าไว้ลูก
ลูกเว้ยได้มัน ได้ไปรอบลึก
มีอะไรนะลูกนี้เล่นต่อไป เปิดมาหน้าประตู แม่ไม่มีอะไรเหมือนกันโอ้โหประตู ดูนักกีฬาก่อนดูนักกีฬาก่อนนะครับแหมจังหวะประตูออกมารับบอลพอดีชนกันเล็กน้อย
ปีใหม่ปีใหม่บ้านแคทสักหน่อยไหมบ้านแคทว่าไง
ไม่มีเลยปีใหม่ไม่ว่าง
อุ้ยล่วงล่วงซิลเจ็บไหมลูก
ปีใหม่กินบ้านแต้ไง
ที่หนึ่งที่สอง้
เอ ย
อุ้ย
เอ้ย
วันที่หนึ่งอะ มันเป็นวันหยุดแล้ววันที่สองมันเป็นวันทำงานแล้วหยุดปีเนี้ย
เขาประกาศ
เออ
ขึ้นนี่เหรอ
เขาเขาประกาศเปลี่ยนใช่ไหมเป็นยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดหนึ่ง
แล้วก็สักสามสิบก็ได้สามสิบสามเอ็ดเอง
สองนี่จะเป็นหยุด ญาติญาติมาเองกินร้านอาหารกันเนอะ พิการแล้วว่ายุทธเอ้ยทำกับข้าวทำเตรียมของล้างจานเหนื่อยอะ จานนะเดี๋ยวนี้
โอ้ยหลุดวะหลุดวะ
ไปยุ่ง
เฮ้ย
เดี๋ยววะเดี๋ยววะ
เลยยุ่งยุ่ง
เดี๋ยว
โอ้ยรอหน้าร้านเลยอะ เฮ้ย เวลาแต่ทิ้งเก็บใกล้หมดเวลายัง
บ้ามันจะเริ่ม
เอาเหรอ
มันจะเริ่มได้สามนาทีเนี่ยหมดเวลาแล้ว
ก็ได้ชนะแล้วไง
อยาอยาอยา
แม่ก็อยากชนะแล้วเองใจไม่ดี
อยา อยาอยาอยา
พับสนามมาทางนี้เลยลูกมาแล้วเอามาเอามา
สวยสวยมาแล้วอาม
มาเลยมาเลย
ค่อยๆไป อานายขึ้นแล้ว
ไปเลยเก็ตไปอุ้ย ไว้พี่ต่ายกับพี่ตั้มมาอยู่สิบเจ็ด สิบเจ็ดหารสองได้สิบเอ็ดอะไรวะสิบสี่
โอ้เสียง
ปวดหัวเจ็ดอ๋อเจ็ดคูณสองได้สิบสี่
เสียงกองเชียร์
ต่ายต่ายกับตั้มเจอกันไง
โอ้ดูเสียงแม่กองเชียร์
เสียงแหบ
<laughs> เสียงแม่สุดยอด
ไปไกลๆไปไกลๆเออ
เฮ้ย
ไปเร็วๆไปเร็วๆโอ้ย
อะไรอะไรอะไรใจเย็นใจเย็น
กดไลค์ป้าพ่อจ่ายแล้ว
ตกใจหมดเลย เอ้ยประตูไม่ทันแล้วไอ้เกือบเฮ้ย
เอาซะหน่อย
เกือบไปแล้ว
แหม
อยากจะยิงเข้าเลยลูกแก้ชอบจังเลย
เลี้ยวไม่ทันเลยอะ
เฮ้ยระวังนะลูกนะ อีกแค่ห้านาทีทนหน่อยทนหน่อย
เอ้ยวิ่งมามาทางนี้มาเล่นทางนี้
อีกห้านาที
มาเล่นทางนี้ลูก
อีกห้านาท
ไม่นอนีเลยเหรออยู่ยาวเลยเหรอ โดดไม่ค่อยจะดีไงก็เลยไม่รับฝาก
อีกห้านาทีก็พอแล
เฮ้ยบอกตายปีหน้าไปเที่ยวบางแสนเด้อ
้ว
ไปวิ่งบางแสนเตรียมตัวไว้เลยอะ วิ่งที่สี่สองกิโลอ่ะ
โอ้ย ไม่เคยถึงเลย ไปเลยลูกไป ได้อยู่แล้วอามได้อยู่แล้วไปเลย
เฮ้ย
แต่คนนี้เก่งเนี่ยแต่คนหน้าหนวดเนี่ย แกแกส แกสกัดได้เก่งมากเลยอะ เก่งสุดเลย แกเตะได้ตลอดเลยอะ
เอ้ย อย่าให้หลุดนะ อีกแค่ห้านาทีเอง
เจ็บเจ็บไปลูกไปไปไป
เสียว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  อีกสี่นาทีอ้ายเอ้ย
เออตามเก่งมากลูก
ช่วยหน่อย
อุ้ยตามนี่มันฮีโร่จริง
ฮีโร่ไมซินเดอร์ไปแล้ว เก็บเอ้ย ล้ม
โอ
เด้อเด
้ ยมาทางนี้มาทางนี้
เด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 
กี่นาทีได้กี่นาทีสองนาทีนะ
โอเค เคเค
โอ้ย ใจไม่ดีเลย
อีกสามนาที
มาลูกมา
สิบเจ็ดแล้วสิบเจ็ดแล้วสิบเจ็ดแล้วอีกสามนาทีลูก
อ่า
ทนเอาหน่อยทนเอาหน่อย
ไอ้ฟิวชนะเถอะอาม่าจะได้มาดูต่อ
จะแม่ด่าแน่เลยแม่แม่ บอกให้มาได้เลยแม่หลังจากบอลจบ
แม่เมาหรือยัง ไม่ทันไม่ทันไม่เป็นไรลูก
โหแดดส่องหลังเรา
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร อุ้ย เออตะลุงอยู่แถวนี้แหละ อยู่แถวนี้แหละลูกอยู่แถวนี้แหละ
เหลืออีกสองนาทีครึ่ง
ทำเวลา
ระวังโอ้ยพี่พี่
ว้ายพี่ไต่พี่ไต่พี่ไต่เอ้ย โอ้ยซานเก่งมาก เก่งมาก ซันเก่งซันเก่ง
เวแล้วเกือบมาแล้ว
โอ้
เกือบไปแล้ว
ยซันมันเก่งวะ
เกือบไปแล้ว
เออฟิวอุ้ยไม่ทันไม่เป็นไรลูกอุ้ยซันเก่งมาก
สองนาทีลูกเหลือสองนาที เอ้ยเมื่อกี้เกือบแล้วเนาะ ใช่เหลืออีกสองนาทีอะ สิบ เครื่องละยี่สิบจะบ้าไง เครื่องละสิบเจ๊จับเวลาไว้เนี่ยเหลือสิบแปดแล้วเนี่ยเหลืออีกนาทีกว่าแล้ว นาทีกว่านาทีกว่าหายใจเข้าไว้
สั่นแล้วพี่เอ๋อะ โอ้ย
ดูโค้ชแต่งตัว <laughs>
เดี๋ยวจะให้ดูไอ้โค้ชคนเมื่อวานไง
อีกข้างบ้าน
ที่ใส่กางเกงเกาหลีอะ
อีกข้างบ้านมันถามว่าทำงานอะไรเนี่ย <laughs> กับไอ้พม่าที่อยู่ร้านโกโกติ๋มอะ
กะเหรี่ยง พี่เอกทำงานอะไร
ถามพี่เอบอกว่าทำงานอะไรอะ <laughs> พี่เอไปช่วยโย้ยโซเซไง ก็เลยอยากจะดูว่าเมืองไหนอะ <laughs> มาจากเมืองเดียวกันเปล่าทำงานอะไรเนี่ย
บล็อกหน้าได้นะ
<laughs> ฮาดีวะ
อีกกี่นาทีพี่เดียวนาทีนึงเหรอ
นาทีเดียวไม่ถึงนาทีด้วย
มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ลูกมาทางนี้
เหลืออีก เหลืออีกสี่สิบวิ
เออ อุ้ยอุ้ยบล็อกกันไว้ลูกเอ้ย
โอ้ยนาทีครึ่งนาทีครึ่งนาทีครึ่งนาท
ใจ เอาให้ชนะลูกให้ชีนะ
บอกไว้นะลูกนะแม่ไม่อยากดูลูกโทษเออเออเออ
กันไว้เก็ตกันเออเออเขาล้มเองเขาล้มเองเออเออเออ
โอ้ยไม่ได้ทำอะไรคนเลย
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
โอ้ยไป อะไรวะเนี่ยอันตรายด้วย เมื่อกี้ไม่มีอะไรเลยไม่ได้เกี่ยวคนเลยเกี่ยวบอลแท้ๆกรรมการเส้นตื้นปะเนี่ย
เออ ใช่ มองไม่เห็น มือโดน ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
เฮ้ยกำแพงดีๆกำแพง
แอนฟิลสู้ๆไม่เป็นไรเกตมีสติ
โอ้โน้ต โน้ตกำแพงดีๆด้วย กำแพงดีๆเสียววะ โหลูกไม่มีอะไรเลยเฮ้ย ระวังเออ
เออ โอ้โหพี่ต่ายทำได้ดีมาก
หมดเวลา หมดเวลาแล
ฮีโร่มาจริง้
ว
ไปเลย
เอ้ยหลบหน่อย
สาวตัวมาแล้ว เออวู้
หมดเวลาแล้ว หมดแล้ว
มาเลยมาเลยหมดยังหมดแล้ว
ยี่สิบนาทีแล้ว
โอ้
สิบนาทีกว่าแล้ว
พี่ต่ายมาไว้พี่ต่ายมาไว้
ปิดปิดปิด
ไปอามไปอามไปอามไปิเออไปลูกไป
ปิดปิดป ด
ไป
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 เอาสองเอ
น้อยเออ
อ
แม่สะบัดผิดเท้าไปหน่อย
หมดแล้วนะ เอาจับนะ
เลือดแตก
โอ้ยเสียว
เออเลือดอยู่ข้างในแตก
ปิดปิดปิดเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เออไป
เออเขาล้มเองอ่ะเออ
ล้มเองล้มเอง ล้มเองล้มเองล้ำทำไม
ไม่มีอะไรเลยอ่ะ สไลด์เองนะ เอ้ยหมดเวลาแล้วนะ
โอ้ ยโอ้ยโอ้ยเด็กตัวนิดเดียว
หมดเวลาแล้วตั้มระวังโอ้
ไปตั้มไป โอ้ ย
เออเออ
เออตั้มไป
เออเออ
เออ
อยู่ตรงนี้แหละไม่ต้องไปไหน
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออช่วยกันเออฟิวสองศูนย์พูนสวัสดิ์ฟิว
ฟิวไปเลย เอาเลยลูกสวย
สวยสวยใส่อามไอ้โอ้ยสวยส่งกันไปก็ส่งกันมา